สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แฟนๆกล้องเล็งเรียกร้องกันมามากเลยนะคะสำหรับการรอคอยที่แสนยาวนานในระยะเวลาทั้งหมด หก เดือนด้วยกันนะคะ ที่น้ำอิงได้สั่งทำกล้องเล็งพิเศษขึ้นมานะคะ มันคือ วี ที สอง สามถึงสิบสอง เท่า หน้าเลน สี่สิบสี่ นะคะ น้ำอิงได้สั่งทำเส้นเล็งพิเศษจะมีตัวเลขอยู่ข้างในนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆต้นคริสต์มาสอยู่ข้างล่าง ที่สำคัญคือเลน ปุ่ม สเกล ปุ่มปรับมีความ smooth ขึ้น ปุ่มเป็นแบบ M L A D นะคะ เป็นมิวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวกล้องนะคะ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ ฝากระดกก็จะเป็นสีดำแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็นสีน้ำเงินดำนะคะ ปุ่มก็เหมือนกัน up down ปรับหลา แล้วก็ซ้ายขวา ตรงนี้ก็เป็นไฟในเส้นเล็ง มีสองสีนะคะ ก็คือสีแดงและสีเขียว ไฟในเส้นเล็งของรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้เราได้ทำการเปลี่ยนแปลง โดยที่ทำให้ไฟมันเต็มเส้นขึ้น ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้ไฟในเส้นเล็งมันจะมีแค่ครึ่งเดียวตรงกลาง
น้ำอิงจะเปิดไฟในเส้นเล็งให้ดูนะคะ ไฟในเส้นเล็งก็จะมีอยู่สองสี สีแดงกับสีเขียว ที่เปิดตอนนี้คือสีแดงนะคะ สีแดงระดับ เข้มสุดระดับห้านะคะ ต่อไปก็ ระดับสี่ ระดับสาม ระดับสอง แล้วก็ ระดับหนึ่งจางสุดนะคะ แล้วก็มา สีเขียว สีเขียวระดับเข้มสุดระดับห้านะคะ เป็นแบบนี้ ต่อไปก็ระดับสี่ สาม สอง และจางสุดหนึ่ง สีเขียวนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ไฟในเส้นเล็ง
เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะว่ากล่องเขาให้อะไรบ้างนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ น้ำอิงบอกเลยนะคะว่าน้ำอิงแถม ไม่อั้นค่ะ น้ำอิงแถมขามองลอดศูนย์นะคะ ปกติขามองลอดศูนย์จะขายอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ น้ำอิงแถมไปให้เลยนะคะ ฟรีๆหนึ่งคู่ ระดับน้ำหนึ่งตัวนะคะอ่าแล้วอันนี้ท่อบังแสงนะคะ ท่อบังแสงสังเกตดูนะคะ ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนให้มันเป็นทึบหมดแล้วไม่มีรู ต่อไปก็จะมีพวกผ้าเช็ดเลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาให้นะคะ น้ำอิงมาลองติดบนปืนให้ดูแล้วนะคะ สามกระบอก น้ำอิงเอากล้องรุ่นนี้มาติดเหมือนกันทุกกระบอกเลยนะคะ กล้องรุ่นเดียวกันหมดเลยนะคะสำหรับปืนกระบอกแรกเป็น ซี แซด สี่ห้าห้า นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะ นะคะ ส่วนกระบอกถัดไป น้ำอิงใช้ปืน ซี แซด สี่ห้าเจ็ด จากัวนะคะ อันนี้ใส่ท่อบังแสงไปแล้วนะคะ มันก็จะออกยาวๆนะคะ แบบนี้สวย
และกระบอกถัดไปเป็น ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Royal นะคะนะคะ น้ำอิงไม่ได้ใส่ท่อบังแสงนะ ตัวนี้เพราะว่าปืนมันค่อนข้างสั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวนี้สังเกตดูนะคะว่าน้ำอิงจะใช้ขาต่ำนะคะ ส่วนสองตัวนี้น้ำอิงใช้ขาลอดศูนย์เป็นขาสูงนะคะ น้ำอิงเอาเป้านะคะ ไปวางไว้ที่ระยะ ยี่สิบ เมตรเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการตั้งกล้องกันก่อนนะคะ
เรามาเริ่มตั้งกล้องกันนะคะ ยี่สิบ เมตร น้ำอิงจะยิงให้ดูก่อน นี่เส้นเล็งมันก็จะเป็นแบบในภาพเลยนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆต้นคริสต์มาส ก็มีตัวเลขนะคะ อ่า น้ำอิงยิงไปแล้วนะคะ นัดแรก ทุกคนน้ำอิงจะบอกทริคค่ะ ก็คือในกรณีที่เราจะยิงไกลๆแล้วเราจะยิงเผื่อนะคะ เนี่ยเราเอาสเกลมาวางตรงกลางอย่างนี้ก่อน แล้วเราดูนะคะว่ากระสุนมันอยู่ที่เลขไหน สมมติว่ามันอยู่ที่เลข ข้างล่างลงมาเลขสองใช่ไหมข้างอ่า แล้วก็เลขข้างซ้ายประมาณเลขหนึ่งเนาะ แล้วทุกคนเห็นจุดไข่ปลาตรงรูกระสุนไหม จุดใหญ่ๆจุดหนึ่งอะตรงรูกระสุนน่ะ ให้เราเอาจุดใหญ่ๆตรงรูกระสุนเนี้ย จุดไข่ปลาเนี้ยเลื่อนขึ้นมาวางทาบตรง อ่า จุดแดงที่เรามาร์กไว้นะคะ อ่า อย่างนี้ เดี๋ยวน้ำอิงจะลองยิงให้ดู มันเป็นจุดที่กระสุนตกค่ะทุกคน อันนี้ก็คือประโยชน์ของเส้นเล็งที่มันเป็นจุดอย่างนี้นะคะ จุดไข่ปลาอย่างนี้นะ อ่า เอาทาบใหม่ อ่า จุดนี้เสร็จปุ๊บเอาเลื่อนมาไว้ข้างบน อ่า เดี๋ยวปุ๊บ ยิงนัดที่สองนะคะ อ่า เห็นไหม เข้าแล้วเห็นไหม อ่ะ เอาอีกนัดหนึ่ง จุดไข่ปลาตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ยิง อืม เรียบร้อย เดี๋ยวเราไป ดูเป้ากันนะคะ อันนี้คือที่น้ำอิงยิงนัดแรกนะคะ แล้วน้ำอิงก็เอาเส้นเล็งนะคะ ในกล้อง วี ที สอง เนี่ย มาทาบตรงกลาง แล้วข้างล่างอ่ะ เส้นเล็งอ่ะ มันเขียนมันตกที่เลขสอง ส่วนซ้ายมือมันตกที่เลขหนึ่ง ทีนี้น้ำอิงก็เอาจุดที่มันวางอยู่ตรงกระสุนรูกระสุนตรงเนี้ย ขึ้นย้ายขึ้นมาทาบตรงนี้ แล้วก็ยิง อันนี้ในกรณีที่น้ำอิงไม่ได้ปรับกล้องอะไรเลยนะคะ อันนี้น้ำยิงน้ำอิงยิงซ้ำนะคะ สองนัด แสดงว่ามันเข้ารูเดียวกันนะคะ การยิงแบบนี้มันเป็นการยิงที่แบบเวลาเรายิงในระยะไกลๆนะคะ เรายิงไปนัดแรกตุ๊บปุ๊บ เราเห็นกระสุนมันตก อ่า
อยู่ตรงไหนนะคะ ก็เอาตรงนั้นน่ะมาทาบยิงได้เลยนะคะ แต่คุณจะปรับก็ได้ ถ้าคุณคิดว่า เอ้ย แบบนี้มันไม่ถนัด แต่อันนี้น้ำอิงทำ อ่า ให้ดูคร่าวๆว่าทริคน้ำอิงเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะได้มาแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตั้งกล้องให้เข้าตรงกลางกันนะคะ เอาเส้นเล็งนะคะ ทาบตรงจุดแดงตรงกลางให้ตรงอย่างนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ ดูนะคะ ว่ากระสุนมันอยู่ตรงไหน กระสุนมันตกอยู่ข้างล่างประมาณเลขสอง ออกซ้ายประมาณเลขหนึ่ง เราก็จะอัพขึ้นสอง ตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งซ้ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาให้มันขยับเข้ามาขวาหนึ่ง มาเริ่มกันที่อัพขึ้นก่อน ดึงขึ้นปุ่ม ดูนะคะว่าอัพ อัพคือตัว U นะคะ เราจะอัพไปสองนะคะ ก็หมุนมาทางนี้ หนึ่ง สอง เรียบร้อย กดลงไป ปุ่มแบบไหลลื่น smooth มาก ต่อไป ปุ่มซ้ายขวานะคะ ดึงขึ้น ดึงออกก่อน เหมือนเดิม เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะปรับให้มันมาทางขวาหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นขวา ขวาคือตัว R นะคะ ซ้ายคือ L เราจะปรับไปทางขวา ลูกศรชี้มาทางนี้ แล้วก็หมุนมาทางนี้นะคะ หนึ่งพอนะคะ ตึง อ่า เลขหนึ่งตรงแล้วนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ กดลงไป เรียบร้อย น้ำอิงจะยิงให้ดู เล็งกลางเลยนะคะ อืม ขออีกนัดหนึ่งนะคะ อืม ร้อย รุ่นนี้มันเป็น เอส เอฟ พี นะคะ อย่าลืมซูมที่ สิบ เท่านะคะ ต้องซูมที่ สิบ เท่าก่อนนะคะ เนื่องจากว่าค่าสเกลกับปุ่มมันจะเหมือนกันนะคะ นี่เขาบอกนะคะ คู่มือนะคะ พลิกมาข้างหลังเขาจะบอกนะคะว่า reticle position นะคะ สิบ เอ็กซ์ ตรงนี้ ต่อไปนะคะ น้ำอิงจะมา set zero นะคะ ให้ดู ก็ใช้หกเหลี่ยม เสร็จแล้วปุ๊บ ดึง ทุกคน มันเป็นอะไรที่ดึงง่ายมาก smooth มาก รุ่นนี้ เสร็จแล้วหาเลขศูนย์ เลขศูนย์นะคะ เอาเลขศูนย์วาง ให้ตรงกลาง จุดขาวๆเล็กๆตรงนี้ ต่อไป set zero ด้านข้างด้วยนะคะ ซ้ายขวา เลขศูนย์ เอาเลขศูนย์วาง ให้ตรงจุดขาวๆเล็กๆ แล้วก็ ขันน็อต เรียบร้อยค่ะ ต่อไปน้ำอิงจะมายิงลูกโป่งนะคะ ในระยะ หนึ่งร้อยเมตรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำอิงจะเล็งเอาเส้นเล็งนะคะ วางทาบตรงกลางนะคะ ลูกโป่งเป้าไซส์สุดนะคะ สีชมพู มาดูกันนะ เล็งกลางเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ลมมาก็จะยิงยากหน่อย ทุกคนเห็น ดินที่มันพุ่งออกมาควันดินที่มันสะเก็ดดินที่มันพุ่งออกมาเมื่อกี้ไหม มันอยู่ประมาณเลขสองนะคะ ที่น้ำอิงเห็นเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นกระสุนมันตกต่ำลงมา เพราะว่าเราตั้งกล้องที่ ยี่สิบ เมตรไงคะ พอเราเปลี่ยนมายิงที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตร กระสุนมันก็เลยกินต่ำลงมาประมาณเลขสอง สองมิลนั่นเอง เรารู้แล้วนะคะว่ากระสุนมันตกที่เลขสองนะคะ เมื่อกี้เราเห็นดินใช่ไหม ต่อไปเราก็จะเอาเลขสองขยับขึ้นมาวางทาบตรงกลางลูกโป่ง แล้วก็ยิงเลย ติ้ง เรียบร้อยค่ะ สุดยอดไหมคะ อ่ะ เอาอีกลูกหนึ่งแล้วกัน เลขสองเหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ ในกรณีที่เรานะคะ ไม่อยาก ยิงเผื่อ ไม่อยากเล็งเผื่อละ เราอยากเล็งตรงกลาง เอาเส้นเล็งตรงกลางเนี่ยมาทาบลูกโป่งแล้วก็เล็งยิงกลางได้เลย คือตอนนี้เราซูมที่กำลังขยายสิบเท่าอยู่ไงคะ เพราะฉะนั้นค่าเส้นเล็งสเกลนะคะ ปุ่มสเกล ปุ่มปรับกับค่าเส้นเล็งของกล้องมันสัมพันธ์กันอยู่แล้ว ก็ง่ายๆค่ะ เรารู้แล้วไงคะว่ากระสุนมันตกที่เลขสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ดึงปุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ อัพค่ะ ตัว U ชี้ลูกศรชี้มาทางนี้นะคะ ก็หมุนมาทางนี้ มาสองเลข หนึ่ง แล้วก็ สอง พอตรงเสร็จปุ๊บ กดลงนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะได้เล็ง เอาเส้นเล็งวางทาบกลางลูกโป่ง แล้วก็ยิงกลางได้เลย ไม่ต้องเผื่อนะคะ อ่ะ มาดูกัน น้ำอิงปรับแล้วนะคะ น้ำอิงจะเอาเส้นเล็งทาบตรงกลางแล้วก็ยิงเลยนะคะ สามนัด หนึ่ง สอง และสามเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหม ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าปุ่มสเกลนะคะ กับเส้นเล็งที่เราตั้งไว้กำลังขยายสิบเท่าเนี่ยมันมันสัมพันธ์กัน มันตรงกัน สามารถคำนวณการปรับได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของกล้อง วี ที สอง เส้นเล็งแบบใหม่ หน่วยเป็นมิลนะคะทุกคนดู เดี๋ยวน้ำอิงจะลองยิงสองร้อยเมตรให้ดูแล้วกันเนาะ
ต่อไปเราจะเปลี่ยนระยะยิงมายิงที่สองร้อยเมตรนะคะ set zero ไว้ที่ระยะยี่สิบเมตรนะคะมาดูกันว่าน้ำอิงจะมีวิธียิงยังไงนะคะเริ่มแรกน้ำอิงก็จะเล็งเป้าหมายคือลูกโป่งสีชมพูซ้ายมือสุดก่อนนะคะน้ำอิงจะใช้เส้นเล็งนะคะตรงกลางเนี่ยเล็งเป้ากลางไปเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ากระสุนมันจะตกอยู่ที่ประมาณเลขอะไรในเส้นเล็งนะ หนึ่ง สอง สาม อ่าทุกคนเห็นสะเก็ดดินมันขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหมน้ำอิงเห็นมันอยู่ประมาณเลขเจ็ดนะอ่ะ พอเรารู้ว่ามันตกมาประมาณเลขเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำอิงจะลองเอาเลขเจ็ดเนี่ยขึ้นมาทาบเป้าหมายลูกโป่งสีชมพูนะคะแล้วก็ยิงดูว่าจะโดนไหม อ่าเลขเจ็ดจริงๆด้วยค่ะทุกคน ลูกโป่งแตกไปแล้ว เพื่อความชัวร์นะคะจะยิงซ้ำนะคะ อ่าเรียบร้อยเลขเจ็ดจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะน้ำอิงจะมา ยิงแบบปรับนะคะแบบปรับก็คืออ่าเมื่อกี้น้ำอิงรู้แล้วนะคะว่ากระสุนมันตกอยู่ที่เลขเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นน้ำอิงก็จะยิงแบบ ให้เอาเส้นเล็งวางทาบเป้าลูกโป่งตรงกลางเลยไม่ต้องเผื่อละน้ำอิงก็จะปรับนะคะโดยการ อัพขึ้นไปนะคะอัพตัว U นะคะลูกศรชี้ไปทางไหนหมุนไปทางนั้นนะอัพไปเจ็ดเลขนะตอนนี้อยู่ที่เลขศูนย์นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอยู่ที่ศูนย์เพราะฉะนั้นเจ็ดก็ต้องอยู่ที่หนึ่งนะคะแล้วก็กดลงเดี๋ยวน้ำอิงจะลองยิง ให้ดูนะคะ นัดแรกเล็งกลางเลยนะคะเมื่อกี้เราปรับแล้วนะเล็ง
อ่าเรียบร้อยค่ะแอบมีนกมาอยู่ข้างๆเมื่อกี้นะคะ ตกใจบินไปละอ่ะเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวยิงนัดที่สองนะคะก็คือลูกโป่งขวามือน้ำอิงนะคะเล็งกลางเหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ ง่ายไหมคะ และนี่ก็คือการยิงในระยะ สองร้อย เมตรนะคะกับกล้อง วี ที สอง สามถึงสิบสอง เอ็กซ์ สี่สิบสี่ ตัวอัปเกรดกำลังขยายแค่ สิบสอง เท่านะคะยิง สองร้อย เมตรได้สบายเลยนะคะสำหรับตัวนี้น้ำอิงขายอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะคะก็จะได้ขามองลอดศูนย์นะคะแถมฟรีไปให้เลยคู่หนึ่งนะคะได้ฝากระดก pop-up นะคะสีดำล้วนหน้าหลังนะคะได้ระดับน้ำตั้งกล้องถ้าใครอยากยิงแบบน้ำอิงง่ายๆอย่างนี้นะคะก็ต้องจัด วี ที สอง ตัวนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมน้ำอิงนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย